โอ้ยนางรมตัวค่ะ เห็ด โอ้ย ลืมเบิ่งหน้าจอ เห็ดนางรมค่ะ ยังบ่เสียเด้อค่ะ ยังหอมอยู่ พุ่นน่ะ นี่อีก นี่ ยังบ่เสียค่ะ ที่แท้พวกหัวใหญ่ๆนี่ถอนยาก เบิ่งได้จะถอนอันนี้ให้เบิ่งค่ะ ว่าจะถอนยากบ่ ถุงมือขาดอีกแล้วค่ะ เอามาคู่เดียวนี้โอ้อันนี้หัวใหญ่แน่นอนเลย เอาไม้เคลียร์กัน มันมีผู้บ่าวส่ำน้อย คือจะแม่นพวกเรียน high school นั่นล่ะค่ะ เขามานั่งเล่นอยู่หม้องท่าน้ำน่ะ คุยกันเสียงมันก็เลยเข้ามาเด้อค่ะ นี่ กอใหญ่เด้อค่ะนี่ ใบนี่ก็ใช้ได้เด้อค่ะ ใช้แทนพวกใบหอมได้เลย เนี่ย พู้นน่ะ โอ้โฮ เงา เงาบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะเนี่ย ป๊าด เงาใหญ่เลยเนี่ย นี่ค่ะ หัว เอาไปหม้องพู้นก่อน เอาไปฟาด ไปฟาดใส่ขอนไม้ก่อนค่ะ <laughs>
What is that?
Um, white onion.
White onion.
Yes. You never try it? <laughs>
It's green.
Yes, green. Look like scallion.
Yeah, yeah.
Yes. เห็นบ่คะ บ่แม่นว่าฝรั่งจะรู้คุคนเด้อค่ะ เขาบ่ค่อยใส่ใจ ส่วนมากพวกนี้จะซื้อกิน พวกนี้จะซื้อจินกินขนาดเห็ดอยู่หลังบ้านแท้ๆยังบ่เก็บเด้อค่ะ เบิ่งหักขาดล่ะ โอ้ย งามเดะเนี่ย มื้อนี้คนย่างหลายอีหลี งามเดะนี่ค่ะเนี่ย โอ้ ใส่ถุงถอนยากเติบอยู่เด้อค่ะ
กันค่ะ
อุ้ย <laughs> มาเห็นอันนี้ค่ะ เจลลี่ เดี๋ยวถอนแล้วต้องหาเลาะเบิ่งเลาะนี่หามีเจลลี่ค่ะ นี่ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาจากถนนสูงเกือบฮอดแอวค่ะ แล้วบ่มีหม้องดึงนำ นี่ สางอันใบแก่ๆออกกันค่ะ บาดนี้จะดึงได้บาดนี้โอ้ <coughs> บ่แม่นดึงง่ายๆเด้อค่ะ เออน่ะ โอ้โห พู้นน่ะ พู้นน่ะค่ะเงาน่ะ โอ้โห อืม คันแม่นอยู่ในหัวน้อยๆนึงฟาดบ่ออกค่ะ <laughs> ฟาดดินบ่ออกเลย เอาไหมฟาดไหม สั้นแล้วจะหนัก นั่นเริ่มฟาดออก หัวน้อยๆก็หล่นลงหล่นลงเดี๋ยวก็ป่งอีกค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ย จั่งซี้ล่ะ ได้ถอนเพิ่นขึ้นมาแล้วก็ต้องไปกินค่ะ
यसको माथि दाँत अलिक डर लाग्छ। This feather is so beautiful.
Yes.
This one is so beautiful.
Yes. <laughs> So beautiful. Wow. Did you feed him? No.
No, no, I'm gonna feed this guy.
Come. Come. เพิ่งเห็นหงส์ที่เขาเฮ็ดปีกเป็นกลมๆตรงนั้นน่ะค่ะ Where is the other one?
I haven't. There's two?
Yes.
Ah.
काम गर्नु मन लाग्छ
คอเขาไม่สีขาวเลย อ๋อ พอดูใกล้ๆคอเป็นสีนวล Come come Color Come Don't go Don't go Don't go Ooh, big Big. Come here. มานี่ Thank you. มานี่ มานี่ มา Come here. โอ้ย ไปแล้ว ถ้าเอามือวิทน้ำเนี่ยเขาจะมาแต่แต่กลัวกลัวหมาจะวิ่งหนีค่ะโอ้ไปซะละเดี๋ยวคิดว่าเขาคงมา ปกติมีสองตัวนะ เดี๋ยวก็มา เชื่อสิ เดี๋ยวจะเอามือวิทน้ำค่ะ เอาหอมล้างตรงนี้ซะเลย ไม่มา ไม่มา ไปละ ไม่มาค่ะ เปิดขาดลาดเลยค่ะ
Crappie.
อ๋อ
Crappie, yeah.
But you didn't keep.
No, no, no keep. The fish.
Oh, just for fun.
Just for fun.
Just for fun.
Yes.
ปกติเขามีเป็นคู่นะ แต่อีกตัวไปไหนก็ไม่รู้ ว่าไง เออ คู่ไปไหนก็ไม่รู้ น้อยครั้งที่จะเจอห่านตัวเดียว ว่าไง ว่าไง มา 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 มาแล้ว มา นี่ นี่ อ่ะ ห่าน <laughs> ทุกคนถ้าเห็นห่านเห็นหงส์ใกล้ๆเนี่ย จะอยู่นานเลยยาก มัน มัน มันสวยแบบบอกไม่ถูก อ๋อ คู่อยู่นู่น come มานี่มา ไปละ <laughs> คู่อยู่นี่
Ooh. Look, G, he's diving deep down. Oh, he missed it. He came back up. He had his butt in the air. There he goes.
รอยคนตัดนะคะ มีรอยคนตัดไป คนที่เขารู้ว่านี่เป็นยานะคะ เขาจะตัด เพิ่งจะเห็นนี่แหละค่ะ เห็นว่าล่ะ เพราะถือหิมะ พองเลย อันนี้เป็นสีน้ำตาล บ่เน่ายังบ่เสียเด้ค่ะเนี่ย แสดงว่ามันมันขึ้นอยู่กับ กับขอนไม้นำเดะ มันขึ้นอยู่กับชนิดของของขอนนำเดะค่ะ เห็ดถึงจะมาเกิด เนี่ย นี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยค่ะ พอเขาถูกน้ำหลายๆเขา เขาก็จะหลุดไปเอง อืม ทั้งเสียงคนทั้งเสียงลูนโหยหวนแข่งกัน เสียงลูนก็ฮูนฮูนอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวย่างต่อก่อนค่ะ หาพ้ออีก โอ้ย โอ้พ้ออีกแล้วค่ะ แสดงว่า สลับกันออกเด้อค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเห็ดดอกหูใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ช่วงหลายเดือนน่ะคันเป็นเจลลี่จั่งซี้ จะไปสรุปว่าในเมืองนี้บ่มีเจนบ่มีเห็ดหูหนูบ่แม่นซ้ำค่ะ อันนี้ อันนี้เสียบ่น้อค่ะ เนี่ย เสียบ่น้อ เนี่ยค่ะ คือจะบ่เสียดอกค่ะ อืม มันเลือกบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันน้อย มันบ่มีหลายคือเขาเจ้า อุ๊ย เดี๋ยวมื้อวันจันทร์จะไปเบิ่งขอนที่ที่พ้อหลายหลายมื้อนั้นน่ะค่ะ ก็ต้องจะบานแบบนี้ล่ะ เพราะว่าถูกน้ำ นี่ อันนี้จั่งคือหูหนูเนี่ยค่ะ เนี่ยแบบนี้ถึงถึงคือหูหนู อ้อ พู้นน่ะ นี่ขนาดขอนบ่มีเปลือกเดะค่ะ โอ้ เพิ่นยังมีเชื้ออยู่เดะค่ะเนี่ย เนี่ย อุ๊ย เชื้อเต็มอยู่ เชื้อหูหนูเต็มอยู่ เชื้อน้อยน้อยน่ะค่ะ โอ๊ย ม่วนเดะ มีน้อยน้อยให้เก็บนี่ก็ยังม่วน <laughs> พู้นน่ะ พี่ที่ไปย่างป่าเห็ดนำกันน่ะ พี่เพิ่นแพ้ความความเย็น เล็บเพิ่นถอดสามเล็บแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ เนี่ยคือจั่งใส่เกิบคู่นี้มา นึกว่าจะเป็นบ่เปียกนะคะ เพราะว่าบ่เคยใส่ลุยบ่เคยใส่ลุยโดนขนาดนี้ เปียกเบิดเลยค่ะ เปียก ขึ้นไปทับเทิงซับเวย์เนี่ย พวกคนเทิงซับเวย์จะได้กิน จะได้กินต้นหอมนี่ติค่ะ ขนาดย่างอยู่จั่งซี้ยังได้กินปานว่ายำวุ้นเส้นเอาโลดค่ะ โดนสาด แล้วหนาวแล้วสั่นค่ะ ก็เดาต้องเดาทางเด้ค่ะนี่ จำทางบ่ได้มานี่ต้องเดาทางเอาเถอะค่ะไปบอกว่าอย่านำอย่านำแล้วก็ยังนำอยู่ มันมีหนามค่ะหนามตอนหลายเดือนมาแล้ว แล้วย่างจั่งซี้ล่ะค่ะหนามหนามไปเกี่ยว ไปเกี่ยวหูเราเลือดไหลอยู่ตั้งโดนค่ะ โอ้ยจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ยเนี่ย <laughs> เนี่ยคันเพิ่นบ่ถูกน้ำเนี่ย คันแม่นถูกน้ำนี่พองเลยเด้อค่ะนี่บ่เอาดอก กรอบเบิดอยู่ค่ะ โอ้เฒ่าแล้ว หลายอยู่เด้อค่ะเนี่ยคันคันมีเวลาย่างหาน่ะ <laughs> เฒ่าๆเอาไปก่อน ลองเอาไปแช่น้ำเบิ่งเนี่ยค่ะ เห็นบ่เนี่ยแห้งเอาวางไว้นี่กัน โอ้ เนี่ยหม้องนี้แห้ง อันหม้องนี้หม้องนี้บานล่ะ แสดงว่าตอนนั้นก็จะเป็นแบบขอนที่เก็บนะคะ ข้างหลังนี่เป็นอ๋อข้างหลังนี่เป็น ข้างหลังนี่บ่มีค่ะ มีแค่มีแต่เสียงคนเบิ่งเบิ่งดอกนี่คันมีเด็กน้อยน่ะบ่มีเงียบเลยค่ะคันคันคันมีเด็กน้อยกองโอ้น้อยๆก็ยังหลายอยู่ แต่ละขอนนี่ดอกน้อยๆก็ยังหลายเด้ค่ะ นี่ล่ะ เอาไปจั่งซี้เลยฮะ